ซืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่สาวลาว้วถึกเจ้าหนาที่ต่อมอไทยอยู่ที่ดานน้องคายปฏิเสธบ่อให้เพิ่นเข้าประเทศไทยเนื่องมาจากว่าเพิ่นจะพาหลานอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเดินทางเข้าไปประเทศไทยนำ โดยที่บอมีพ่อแม่ของเด็กติดตามไปด้วยและปราศจากหนังสือมอบสิทธิ์หรือว่ามอบอำนาจเล็กจากพ่อดรือแม่ของเด็กจนเหตุเอาสาวเล่าคนดังกล่าวบอพ่อใจแล้วออกมาอัดขิปเตือนคนเดาวว่า ในปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าจะเดินทางเข้าไปประเทศไทยกับเล็กน้อยทีบอแมนดูกและมีอายุต่ำกว่า18ปีอย่าดื่มเหตุหนังซื้อมอบซิดนำเดอร์โดยที่ผ่านมาตนเองไปเที่ยวต่างประเทศกับหลานคนนี้ก่อหลายประเทศกะบบอเห็นสีเป็นยัง แต่กลับมาพ่อปัญหาอยู่ที่ดานต่อม่อของไทยนี่ละเป็นประเทศทำอิดเลยต่อกับการกระทําการเว้าจาในเสื่งเรียบเทียบและต่อว่าเจ้าหน้าที่ต่อม่อไทยแบบทางอ้อมคือแนวนั้นก็ได้มีคนไทยบางส่วนมาตั้งขอสังเกตโดยการคอมเมนต์ในคลิปของสาวเล่าคนดังกล่าวว่า สาวเล่าคนนั้นอาจขี่ตัวและพยายามใส่ให้ไปสีเจ้าหน้าที่ต่อมอไทยเพราะกฎหมายคุมครองเด็กอายุต่ำกว่า18ปีที่จะเดินทางเข่าหรือออกประเทศใดหนึ่ง กับบุคคลทีบอแมนพอดือแม่จะต้องมีหนังสือมอบซิดเด็กคือกันทั้งมดฮันแดะพราว่ามันเป็นกฎหมายสากลบอสพอตแต่ประเทศไทย หลังนั้นจึงเป็นไปได้งากที่สาวเล้าจะไปต่างประเทศกับาปานและสามารถเข้าประเทศนั่นได้โดยที่ใส่เพียงพาสปอร์ตและปาสาจากหนังสื้อมอบอำนาจหรือว่ามอบซิดเด็กแต่ว่ามาลาสุดดูเหมือนว่าสาวเล้าคนดังกล่าวจะบอยอมจบแถมพญัญามทีจะ หาผักพวกเพื่อที่จะมาโตกับคนไทยว่าต่อมอไทยเป็นประเทศทำอิฐที่ว่าปฏิบัติกฎหมายนี่กับเพิ่นและล้านแถมพ่วมเริมปฏิบัตินํำไสมาตรการเข็มงวดแบบนี้เมื่อบอลนทีผ่านมานี่เองบอแมนกฎหมายทีทัท่วโลกเขาเจ้านํำไสเพราะว่าเพิ่นก็ไปเที่ยว กับลานมาหลายประเทศแล้วกับบ่มีปัญหาอยงังทั้งทังทีบ่มีหนังสือมอบสิทธิอยังทั้งนั้นโดยในเมื่อวันที่13เดือนมีนาปี2004 สาวเล่าต้นเดืองได้ออกมาโพสผ่านเฟซบุ๊กว่าสบายดีขอถามคนดาวเฮาผ่านมาไผเคยพานองหรือพาหลานขามไปไทยใส่แต่พาสปอร์ตหรือหนังสือผ่านแดนและบ่อไล่ใส่นังสื้อมอบซิ์จากพอแม่เด็กน้อยแน่ในวงเล็บอายุต่ำกว่า16ปี อยากหู้เพื่อเป็นขอมูลขอบใจไดๆไพเคยไปมาแล้วบ่อไล่ใส่นังสื้อมอบสิทพิมพ์จำนวนคั้งให้โดยแน่หนึ่งคั้งพิมหนึ่งสองคั้งพิมสองหลายคั้งพิมพ์หาเห้าผ้าล้านไปมา บ่อไล่ใส่นังซื้อมอบซิดกายหาคังไม่เทิงว่าสา,าวเล่าคนนี้ได้พาดานเขาไปเที่ยวประเทศไทยและใส่เพียงพาสปอร์ตและบ่มีใบมอบซิดเทิงหาคังเดยที่เพิ่นสามารถเข่าได้และต่อไปเดียวเฮาลองไปเบิงและไปฟังความคิดเห็นของคนดาวน้ำกันว่าเขาเจ้าจะมาเข,าข่าคังสา,าวเล่าคนนี้ายหรือบ่อ คอมเมนต์ที่หนึ่งในคลิปนี้แมนบอเขาค้างซึ่งพิน่นใดมากคอมเมนต์ว่าแน่นอนว่าบออนุญาตให้ขามได้พอเขายานพาเล็กไปขายดือการกระทําทีพิษกฎหมายแต่ก็มีหลายคนทีบอหู้และบอมีใบมอบสิทธิจากพ่อแม่เด็กจึงต้องกลับบานคืนเสียเวลาทั้งสองฝ่าย และมีบางกลุ่มพวกให้เงินแต่ต่อม้อกอบอยอมให้เพราะเป็นกฎหมายเขาเจ้าเข็มงวดคอมเมนต์ต่อมาก,กบ,บาเขาขางคือกันไลามาคอมเมนต์ว่าขอโทษถ้าหากคําโพสบอถึกใจแต่ความจริงแล้วมันแมนกฎหมายโดกเพราะว่ามันป้องกันในการหลากเล็กน้อย ตัวอย่างพ่อแม่ป้ากันถึงจะเป็นแม่และมีซื้อลูกในใบสัมมโนคัวก่อตามแม่บอมีสิ์จะเอาลูกออกจากเมืองใดถ้าบอมีใบอนุญาตจากพอของเด็กบางครั้งเขาอาจจะปล่อยให้ผ่าน แต่กะบอแปลว่ามันถือกฎไมถ้าเจ้าหวังจะเตือนพี่น้องก็ดีแต่ถ้าเจ้าหวังจะขืนสารเจ้าจะเสียแนนอนคอมเมนต์ต่อมาก,กะบอเขาคางเพิ่นได้มากล่าวว่า นี่เป็นสิ่งทีดีบอเปิดซ่องวางให้แกพวกข้ามนุษย์นี่แม่นการห่วมมือกันของสองรัฐบาลของสองประเทศสมเซยแต่ควรออกข่าวในโลกโซเชียลแจ้งให้ผูปกครองทราบน้ำจะเป็นการดีไม้มถึงเจ้าหนาทีตอมอของสองประเทศหันดามาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาแม่นเข่าขางเนาะ หาคั้งเคยไปไล่เถื่อตั้งแต่ล้านยังน้อยจนตอนนี้แปดปีแล้วยังบอกเคยไล่ใส่ใบมอบซิดจากเถื่อในวงเล็บด่านคว้าสี่ไม้เทิงลานความิตรภาพลาวไทยแห่งที่สี่หวยไส้หาเสียงของแต่ว่าหาก่อจะไล่ยินคนไทยโพสในกลุ่มทองเที่ยวว่า ตอนนี้เจ้าหนาทีเดิมถามหาลักฐานต่างๆของเล็กน้อยถามหาใบมอบซิ์ต่างๆเพื่อกวดเข็มการลักเล็กน้อยคอมเมนต์ต่อมากกับเขาคางเนาะไดเล่าวว่าเคยเขาไทไในหนึ่งครั้งนาำสกุลเดียวกันตอนนั้นถือซัมมนานโอคั่วไปน้ำเพื่อว้น้นำ แต่เพิ่นกบไล่าถามเหาอายุเศ้าสองปีน้องอายุสิบสี่ปีตอนนั้นหากกับไปส่วงเดือนหนึ่งปี2 0งพันี่ทีผ่านมาคอมเมนต์ทัดมาได้มาคอมเมนต์เขาขางซึ่งเพิ่นได้กล่าวว่าเคยไปไทยไรหนึ่งครั้งตามประสบการณ์ส่วนตัว พ้าน้องขามลานเพื่อไปอุลอนในพาสปอร์ตพอดีอายุ16ปีและบอมีพ่อแม่ไล่เข่าห้องตอม้อเพื่อสอบถามพร้อมทั้งยืนยันแต่บอมีใบมอบสิทธิ์พ่อบอไล่คิดว่าน้องจะต,ติดโดยบอไล่เกียมพร้อมแต่ครั้งนั้นเพิ่นก่อหาผ่าน มาฟังทีคอมเมนต์ต่อมาไล่มาคอมเมนต์บอเข่าขางซาวเล่าคนดังกล่าวว่าคือตามประสบการณ์คอยทาใส่ผ่านแดนจะบอมีบัญหายังไม่ถึงบอเลอร์พาสเนาะเคยไปมาหลายเทือแล้วประมาณปีกาย มี่ข่าวฆ่ามนุษย์ร้ายคอยกัดเจอมาก,กับตัวเองเอาล้านอายุ17ปีไปโดยที่เอกสารบอครบประมาณเดือนหนึ่งปี2004ต่อมอบออนุญาตให้คำ้ำ ต่อมอเอาล้านคอยคืนรถแม่ส่งมาฟังเล่าโดยที่บ่อหาเห้ามาทรงเองคอยกะเลือยขามไปคนเดียวคือตอนนี้เข็งขัดไลไยทาบ่มี่ใบมอบซิบจากผู้ปกครองเซนนายบานไปแม่นขามบ่ไล่ในวงเล็บอายุสิปปีลงมาคอมเมนต์ของคนดาวทานสุดไทยในคลิปนี้ ไล่มาคอมเมนต์บอเขาคางอีกว่าเป็นการดีที่ต้องมีเอกสารมอบสิทธิจากพ่อแม่กอลานี่เด็กอายุต่ำกว่า18ปีเดินทางกับเฮาโดยบอมีพ่อแม่เด็กไปน้ำเป็นการปป,ป้องเล็กพ่อเดียวนี่แม่นยังก็เกิดขึ้นได้แต่ที่จริงต่อมอเ่าเฮาก็บอควรอนุญาตให้ผ่าน เขาออกประเทศทาร์บอมี่ใบมอบเสือันนั่นก็เป็นความคิดเห็นของคนดาวทั้งหมดในคลิปนี้ทุกท่านคิดเห็นแนวไรคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจมุอทุกท่านที่เขามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปนะ